ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้กับบ่าวไผนะครับก็มา อันไถนาครับไถปั่นยอดเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับ ก็มาถ่าย เพื่อพี่น้องเบิ่งครับว่าวิถีชีวิตของบ่าวไผนั้นก็คือ มันอะไรเห็นว่าบ่าวไผเอ็ดหลายอย่างครับ กระทั่งแคบหมูแน่ทั้งเลี้ยงจิ้งหรีดทั้งเลี้ยงกระต่ายนะครับ <laughs> กับพี่เดือที่มันเป็นวิถีชีวิตนะครับ พี่น้อง เพื่อที่มันเอ็ดเจ้าของอยู่รอดนะครับ มันก็ต้องเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ ทำนาครับ ปีนี้ก็ ว่าละเอ็ด หลาย หลายไหลนะครับ เพราะว่าตกมองนี้ก็2ไหลนะครับ อยู่ทางหน้าทางบ้านอีแน่ก็ มันก็ไม่ได้คือทางเก้าเนาะครับการเอ็ดหน้าเนาะสมมือนี้ มันมีได้ ว่านก้ามีได้ดำนะครับ มีไซแห้งปลาเลอครับ กะไซรถไถนะครับ ก็ เยอะอธิบายนะครับ FC พี่น้องที่ติดตามช่องบ่าวไผภูไทปั้นบ้านนะครับ ก็ บางคนอาจจะคาดหวังว่าโอ้ยต้องมาเบิ่งบ้านดินแน่นะครับ ก็ได้ครับบ้านดินก็ได้คือเบิ่งครับ บางคน FC กระต่ายก็ได้กระต่ายคือเบิ่งครับผม <laughs> บางคน เร็วๆนี้นะครับก็มี FC นะครับจิ้งหรีดนะ ก็ได้ <laughs> ตอนนี้เลี้ยงจิ้งหรีดครับ มันเป็นวิถีชีวิตครับพี่น้องอันเลือที่มันอยู่รอด ของวิถีของคนอีสานครับของคนผู้ไทยบ่าวไผก็ต้องเอ็ดครับเฮาก็ต้องเอ็ดไปตาม สภาพที่คนละเป็นนะครับ อันนี้ก็ไถปั้นยอดครับพี่น้อง อันนี้อี ธงหนึ่งครับ โอ้ปีนี้เอ็ดหลายธงเลยปีนี้ เป็นแต่ได้เข้าหลายอยู่ดอก มันหายได้เป็นแสนกว่า <laughs> ครับกวิถีอีสานนะครับ พี่น้อง ฮอดฤดูการทำนากับช่วงนี้รถไถนะครับ รถไถรับเงินเต็มที่ครับช่วงนี้ อันนี้คือกระบวนการปั้นนะครับ ปั้น แล้วก็เอา เครื่องหยอดเมล็ดมาหยอดครับ มันก็ได้เครื่องปั้นนะครับ